สวัสดีค่ะนักเรียนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับครูเมย์ไมตาสังสมในรายวิชา สังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม วันนี้ครูจะมาสอนนักเรียนเรื่องการบริโภคสินค้าและบริการ สินค้าและบริการหมายถึง สิ่งต่างๆที่ตอบสนองความต้องการและมีประโยชน์ต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์ ทั้งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ และสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นมา สินค้าแบ่งออกเป็นสองประเภท คือ สินค้าเพื่อการบริโภค และสินค้าเพื่อการอุปโภค สินค้าเพื่อการบริโภค คือ สินค้าหรือสิ่งที่สามารถรับประทานหรือดื่มกินได้ เช่น อาหาร ยารักษาโรค น้ำตาล นม น้ำมันพืช เป็นต้น สินค้าเพื่อการอุปโภค คือ สินค้าหรือสิ่งของสำหรับใช้สอย แต่ไม่สามารถรับประทานหรือดื่มกินได้ เช่น เสื้อผ้า บ้าน รองเท้า คอมพิวเตอร์ เครื่องนุ่งห่ม เครื่องครัว เป็นต้น การบริการเป็นสิ่งที่จับต้องไม่ได้ ไม่มีตัวตน แต่เป็นกิจกรรมต่างๆ ที่เกิดขึ้นระหว่างผู้ใช้บริการกับผู้ให้บริการ เช่น การดูแลคนไข้ของพยาบาล การตัดผมของช่างตัดผม เป็นต้น ปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อการเลือกซื้อสินค้าและบริการ คนเราทุกคนอยู่ในฐานะผู้บริโภค ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ ทุกคนต้องมีค่าใช้จ่ายสำหรับสินค้าและบริการ แต่จะมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับปัจจัยต่างๆของแต่ละคน ซึ่งปัจจัยที่มีผลต่อการเลือกซื้อสินค้าและบริการมีอยู่มากมาย เช่น ราคาของสินค้า ถ้าสินค้ามีราคาถูก ผู้บริโภคจะต้องการซื้อสินค้ามากขึ้น เช่น ในช่วงลดราคาตามห้างสรรพสินค้าต่างๆ ที่จัดขึ้น จะมีคนมาซื้อของเป็นจำนวนมาก รายได้ของผู้บริโภค คนที่มีรายได้สูงมีโอกาสเลือกซื้อสินค้าต่างๆ ได้มากมาย ส่วนคนที่มีรายได้น้อย มักเลือกซื้อสินค้าที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต การโฆษณา สินค้าที่มีการโฆษณาจะมีโอกาสถูกเลือกซื้อมากกว่าสินค้าที่ไม่มีโฆษณา รสนิยมของผู้บริโภค ความชอบหรือความพึงพอใจในสินค้าและบริการ เช่น กลิ่น สี รส รูปแบบ ทำให้มีการผลิตสินค้าที่หลากหลายเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภค ฤดูกาล สินค้าและบริการบางอย่างจะขายดีตามฤดูกาล เช่น ในฤดูฝน ร่มและเสื้อกันฝนจะขายดี การคุ้มครองผู้บริโภค ในการผลิตสินค้าและบริการ เป้าหมายของผู้ผลิตคือ ต้นทุนน้อย กำไรสูง แต่เป้าหมายของผู้บริโภคคือ ประหยัด คุ้มค่าเงิน และปลอดภัย ในบางครั้งผู้บริโภคมักถูกเอาเปรียบหรือไม่ได้รับความเป็นธรรมจากการบริโภคสินค้า เช่น ผู้ขายนำสินค้าที่หมดอายุแล้วมาวางจำหน่าย หรือโกงปริมาณที่บรรจุ เป็นต้น จึงต้องมีการคุ้มครองผู้บริโภค โดยมีเป้าหมายในการคุ้มครองผู้บริโภค ดังนี้ หนึ่ง เพื่อให้ผู้บริโภคได้รับความเป็นธรรม สอง เพื่อให้ผู้บริโภคได้รับความปลอดภัย สาม เพื่อให้ผู้บริโภคได้รับความประหยัด สิทธิพื้นฐานของผู้บริโภค ผู้บริโภคมีสิทธิที่จะได้รับความเป็นธรรม ดังนี้ หนึ่ง สิทธิที่จะได้รับข่าวสารและข้อมูลเกี่ยวกับสินค้าและบริการอย่างถูกต้องและเพียงพอ สอง สิทธิที่จะมีอิสระในการเลือกซื้อสินค้าหรือบริการ สาม สิทธิที่จะได้รับความปลอดภัยจากการใช้สินค้าและบริการ สี่ สิทธิที่จะได้รับความเป็นธรรมในการทำสัญญา ห้า สิทธิที่จะได้รับการพิจารณาและชดเชยความเสียหาย เครื่องหมายรับรองคุณภาพสินค้าและบริการ หมายถึง สัญลักษณ์ที่บ่งบอกให้ทราบถึงคุณภาพและมาตรฐานของสินค้าและบริการนั้นๆ ที่หน่วยงานภาครัฐได้กำหนดไว้ เช่น เครื่องหมายมอก หรือเครื่องหมายมาตรฐาน เป็นเครื่องหมายแสดงสินค้าที่ได้รับมาตรฐานในการผลิต เครื่องหมาย อย เป็นเครื่องหมายสินค้าสำหรับการบริโภค เพื่อรับรองคุณภาพการผลิตว่าสินค้านั้นๆมีความปลอดภัย เครื่องหมายฮาลาล ใช้กำกับสินค้าเพื่อรับรองว่าสินค้าชนิดนั้นมุสลิมสามารถบริโภคได้ เครื่องหมายฉลากประหยัดไฟเบอร์ห้า บ่งบอกถึงการใช้ไฟฟ้าและข้อมูลเบื้องต้นของการใช้ไฟฟ้า เบอร์ห้าหมายถึงประหยัดไฟมากที่สุด หลักเกณฑ์ในการตัดสินใจเลือกซื้อสินค้าและบริการ หนึ่ง ความจำเป็น ควรคำนึงถึงความจำเป็นเป็นอันดับแรกเพื่อไม่ให้เกิดความสิ้นเปลืองและความฟุ่มเฟือย สอง พิจารณาราคาที่ประหยัดที่สุดหากเป็นสินค้าชนิดเดียวกันคุณภาพเหมือนกัน สาม คุณภาพของสินค้าและบริการ ควรพิจารณาว่าสินค้ามีความทนทาน มีประโยชน์ ดีต่อสุขภาพหรือไม่ สี่ เป็นสินค้าถูกต้องตามกฎหมาย ควรเลือกสินค้าที่ถูกต้องตามกฎหมาย ไม่ใช่สินค้าลอกเลียนแบบ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะนักเรียน บ๊ายบาย